สารครับอาจารย์
สานเหล็กขึ้นไปเป็นรูปร่างขององค์พระแล้วแม่นบ่
สารเหล็กขึ้นไปเป็น รูปร่างแล้วครับ
บัดนี้แปะปูน
วันนี้ก็เทปูนครับ
ใส่เทเอาบ่ เทหรือแปะเอา
คือบ่ได้แปะเลยครับ
งานปั้นหรืองานหล่อ
งานปั้นครับ
ของอยู่นี่เขาเจ้าแปะปูนที่ปูนใส่ทุกวันไหม
ก็เป็นเหล็กสานครับเหล็กสานมันเพิ่นสิติดตะไคร่นอกใน
แม่น แม่นตะไคร้
มันจะเท
เทเอาเลยบ่
ครับเทลงมาเพราะว่าคันแปะโป่งเนี่ยแปะมันสิสร้างมาน้ำหนักองค์พระสิเบายามถือลมมาแห้งเนี่ย มีสิทธิ์โคนนี้นะ น้ำหนักขององค์พระต้องหนักประมาณ500ตันถึง
อยู่นี่ก็บ่น้อยเดิ
ครับ
ของเฮาก็บ่น่าจะควรนะ
อันนี้สร้างเขาคำนวณมาสั่นครับ
เพราะว่า บ่ มันอยู่สูงเขาเตะ
เรื่องเขาครับลมแห้ง
ก็สิเป็นไปได้ลมมันแห้งเตะ
เพราะว่ากัน
ได้ตอกเข็มบ่
บ่ครับเฮ็ดฐานแท้
ฐานแท้มันบ่ลบไปไหนฐาน
แล้วก็ ความกว้าง3เมตร40คูณ3เมตร40 ความลึกเมตร50ครับ
ฐานนี่นะ ตัวฐานนี่นะ
ครับ ตัวหน่อยฟุตติ้งนะครับ3เมตร40คูณ3เมตร40ลึกเมตร50
บัดอยู่นี่เขาจะใส่แปะเอา แปะแล้วก็จังค่อยฉาบ
ครับ
นั่นเด้อ
อันนี้เทลงมาหนาประมาณ15เซนครับ15เซน
จังค่อยแต่งเฮ็ดแบบเขาบ่เฮ็ดแบบเอาบ่
มันจังฉาบ บ่ครับติดตะไคร่ไหมครับอาจารย์
เฮ็ด เทตะไคร้
ติดตะไคร่นอกใน ข้างนอกข้างในคู่กันมา
เอาเทในตะไคร้บ่เอาเทในตะไคร้เตะ
ฮะ เทในตะไคร่ครับ
บาดจังค่อยแต่งเอา
พอเทลงมากรอกปูนเนี่ยเต็มตะไคร่ทั้งหมดทั้งองค์พระแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่าบาดจังค่อย
มันนี่ก็จังฉาบแต่งหน่อย
จังค่อยแต่ง
ผมว่านึกว่าที่แรกผมนึกว่าแปะเอา
อืม
ที่ตะไคร่บ่แม่นสร้างบ่แม่น
อืม
น้ำหนักองค์พระนี่สิเบาเกินไป
อืม
ครับ อันนี้หมดสิหมดปูนประมาณ สร้างคำนวณให้ประมาณ200สอบ
ไม่บ่หลายตัว200สอบ
ครับคิดว่าได้สร้างว่า
บ่หลายบ่หลาย
ครับประมาณ200สอบ
ต้อง 200
แต่ว่าน้ำหนักขององค์พระนี่ประมาณ500ตันถึงนะกัน200สอบนี่บ่พอก็ต้องเข้าไปอีกก็ได้
บ่หมดปูนบ่หลายดอก500สอบ200สอบแม่นบ่
200ประมาณเฉพาะเทเลยครับ
อืม
เฉพาะเทบ่เกี่ยวกับฉาบ
อืม
ฉาบอีกต่างหาก
ก็บ่หลาย ที่เดินทาง นี่ก็สิใส่กลับไปเรื่อยๆแม่นบ่
ครับแม่นครับ
บ่ได้ไปไสต่อ
บ่ได้ไปใส่ต่อครับ
พักแล้วก็จังสิไปส่งโยมตัวไปนำบ่ไปเชียงใหม่
ไปครับอาจารย์ไปกับไอ้นี่
ก็สิไปเชียงใหม่
เชียงใหม่ เชียงใหม่
อ้าวนี่ถวายค่าพาหนะ
ครับ
จังค่อย ว่างๆพุ่นละหาแต่นั้นจังสิไปแวะเล่นนำ
ครับอาจารย์
ให้มันหาเวลาว่างก่อนให้จักว่างบ่
<laughs> ยากไป
ยากกันจังนั้นนี่ยัง ว่ายังงานหลายโพด
ที่บอกเบอร์ครับอาจารย์
เออ
ผมสิเอาไล่เขาที่ครับอาจารย์
เอาได้ได้
ครับ
ไป ถ้ามีโอกาสก็ไปชวนโยมไปเล่นไปยาม
ครับผม
เพิ่นเอาเงินน้อยไปทอดซอยสร้างพระ
ครับผม
แล้วอยู่นี่ก็สร้างอือซ่าอยู่ ไปแล้วนี่ถ้าเกินสิเฮ็ดกำแพงข้างนอกนำ เพราะกำแพงน่ะมันยังบ่ทันได้เป็นเขตของ บ่ทันได้แบ่งเขตมันยังติดกับโยมอยู่
โอ้บ่ทันได้เบิ่ง
ใช่คือมันแบ่งเอาล่ะแต่ว่ามันบ่มีกำแพงมันก็เลยคือเป็นกับบ้านไหม
ครับ
มันเลยอยากเฮ็ดให้มันรอบเป็น เขตของ เขตวัดเขตบ้าน มีโยมออกไปใส่บาตรบ่ล่ะยามมื้อเช้า
มีซุมื้อครับ
นะ
มีซุมื้อ
ทั้งคนเฮาน่ะแหมคนน้อยเนาะ
ไปครับที่ผมน้องท้ากับไป
พวกพี่น้อง จะไปอยู่น่ะเต้
ไปครับเดี๋ยวขึ้นเพิ่นพาออกไปอยู่
เออ
ไป เรียนนั่นอยู่ขึ้น
เออ เป็นแต่พญศิลป์เราให้ฟัง
เฮ้ยโสกันอยู่เดี๋ยวโสอยู่ เบอร์ผมโทรก่อนเลยนะครับอาจารย์
เออลงท้ายด้วยเลขหยัง
058ครับ
58เนาะ
ครับ058
มันสิเม่มไว้
8 0 9 5 9 9 9 5 508
ก็ได้ก่อน
508ครับ
508เออ สิเม่มไว้ นั่นแหละก็ตั้งใจเอาเจ้าของนั่นนั่นแหละก็เฮ็ดไป ตามบารมีเฮานั่นล่ะก็ค่อยสร้างสมไปดอกบารมีมันค่อยมาเองนั่นล่ะสร้างไป
ก็เอาอาจารย์เป็นตัวอย่างครับ
ก็ไปเฮ็ดไปก็เป็นหยัง
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เออ
นี่เฮ็ดตามกำลังไหมครับอาจารย์
แม่
ครับ
ตามบารมีมันค่อยเกิดขึ้นมาเอง
ครับ
โอกาสมันเกิดขึ้นได้ง่ายอยู่ดอกเพราะว่าหม้องเฮาอยู่มันเป็นหม้องที่เหมาะกับการสร้างบารมี หม้องเฮาอยู่
ครับ
มันก็สิเหมาะมันสิต่างกันกับ วัดบ้านอยู่เพราะว่าบ้านเฮามันต้องสู้กับแรงเสียดทานปะทะกับอิหยังหลาย
แม่นแม่นครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
แต่ว่าเฮาไปอยู่จังซั่นโอกาสที่สิมันนั่นสิน้อยแต่ว่าการรับแรงเสียดทานอาจจะแตกต่างกัน
แตกต่างกัน
แตกต่างกันคือเฮามันบ่ค่อยได้โดนปะทะ
ครับ
เฮาก็เลยบางเที่ยมันก็นั่นแต่บางเที่ยถ้าอยู่บ้านนี่ถามว่าพระวัดบ้านบางเที่ย ถ้าผู้บ่เก่งเรื่องใจพอนี่สินั่นง่ายเสียหลักง่าย
ครับเสียหลักไงหวั่นไหวไง
เพราะว่าแนวมันปะทะมันหลาย
ครับคนหลายเนาะครับอาจารย์คนหลายก็หลาย
เสียงกลิ่นรส รวมทั้งคน แม่นบ่
ครับ
แนวปะทะมันหลาย
ครับ
ดังนั้นเราต้องนั่นเติบหนึ่งมันจังสินั่นได้แต่ ไปเอาน้ำมันนั่นเลยน้ำกระแสน้ำยังขายหมดเลยวัดป่า <laughs> นั่นละเรื่องสั่นมาแล้วเฮ็ดไป บารมีไปเดี๋ยวไปนั่นเองดอก อ่ะจังซั่นเด้อไปมันสิคำทาง โชคดีเดินทางปลอดภัย สาธุ ย่าพ่อใหญ่ติ ย่าพ่อใหญ่ติเจ้าอาวาส
ครับผม
<laughs> อายุหลายปานใดแล้วก่อน
70ครับ
70แล้วโอ้ครับครับสาธุบิณฑบาตไหวเนาะบ่ไกลเนาะ
ไหวครับ
เออ
บิณฑบาตไปสมีปากซอยนะครับแต่กลับมา
อ๋อว่าได
ก็ที่ไหนซีนี่ละ
อ๋อบ่ไกลดอก
ก็นี่แบบบ้าน
บ่ได้ออกกำลังกาย
ก็เดี๋ยวกำลังกาย
ดีอยู่ดอกทางนั้นก็ทางนั้นดีอยู่
ลาเลยครับอาจารย์
เออไปไปโชคดีล่ะ ยังได้สิพยายามเด้อ
ครับผม